สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุนครับผม มื้อนี้มาพอกับจ่าเดือนตอนแรกๆนะครับ มื้อนี้จ่าเดือนได้ ซกเล็กนะครับ ซกเล็กสองถุงครับผม โอ้บ่ได้กินหลายมื้อแล้วครับ อืม มาจะแซ่บกันนะครับตอนแรกๆครับผมบรรยากาศขีตะเวนตกดินครับ สองถุงเน้นๆครับผม จูนพูนอยู่โอ้ย ซกเล็กนะครับ พอง่ายๆคือว่าลาบเลือดนะครับ เอาใส่ เครื่องปรุง ใส่กระเทียมครับพี่น้อง มาครับ แซ่บๆกันเลยครับผม อู้ มาเลยครับ ลาบเลือดครับผมโอ้ซกเล็กครับผม อู้เนื้อบ่ต้องห่วงเลย มาเพียพี่น้องมาครับแซ่บๆครับผม อืม เนื้อเขาของแท้เดียวพี่น้อง จ่าเดือนเอามา สู่พี่น้อง กินยามมื้อแลงครับพี่น้อง นี่ครับ เพื่อความแซ่บด้วยครับ อืม เนื้อเขา ความสด อืม ข้าวคั่วไหมครับหอมขนาด บ่กินลายมือนะครับผม ซกเล็กก็เป็นเนื้อหั่นนะครับ ถ้าลาบนี่สิสับมัน อืม อืม สุดยอดครับพี่น้อง สุดเล็ก อืม ข้าวคั่วหอมหัง อืม จะกวนสักวันเลย <coughs> อืมอืม โอ้ปวดขา เขาเรียกนั้นเป็นอาหารอีสานท้องถิ่นนะครับ ส่วนเลือดรู้สุดยอด ผมหาไม่น้อง เบิ่งกินหลายมือผม ข้าแต่ยาก อืมตอนบางๆสิ้นสดๆ กินเพื่อความแซ่บนะครับ เพื่อความบันเทิง ตอนแลงๆจ่าเดือนก็สิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนี่ยครับ ถ้ามีเวลานะครับ ส่วนมากก็ออกเดินทางต่างจังหวัดนะครับ เพราะจ่าเดือนเป็น พลขับครับบ่ค่อยได้อยู่ครับ แต่ก็ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จ่าเดือนด้วยครับทาง เพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube นะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยครับที่กินบ่สุภาพหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ สามารถติชมกันได้นะครับบ่ว่ากันครับ สำหรับจ่าเดือนก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของจ่าเดือนมาตลอดด้วยครับผม จังไดจ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับผมพ้อกันในคลิปหน้าเด้อครับ สิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องกันครับผม นี่ซกเล็กก็เรียบร้อยแล้วครับซกเล็กนี่ขาดบ่ได้ครับ เอ่อวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ คันได้กินลาบนะอู้ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย จ่าเดือนก็ขาดบ่ได้แต่ถ้าไปทางอื่นขึ้นฮอดสิกินแต่ลาบอยู่จ้อยๆอยู่ เอ้าบ่ว่าอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับจ่าเดือนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจงมีสุขภาพแข็งแรงครับผม นี่ก็จักเว้าผิดเว้าถูกจักฝ่าวอิหยังเนาะ <laughs> ล้นนะพี่น้อง พ้อในคลิปหน้านะครับผม มื้อนี้จ่าเดือนก็บ่มีหยังหลายครับ สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับโอ้ยยะ สะเพร่าอีกแล้วครับผม